สวัสดีครับ ผมนายวิวัฒน์จันโอภาสนายอำเภอลี้ ประธานคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้ครับ ในส่วนของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามผลการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้นั้น ก็ได้มีการส่งเสริมการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับอำเภออย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ การพยายามที่จะหาสมาชิกเข้ามาเพิ่ม เพราะฉะนั้นในแต่ละปีก็จะมีสมาชิกหรือว่ามี บุคคลที่เข้าเกณฑ์ตามคุณสมบัติเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือว่าให้ครอบคลุมจำนวนสตรีที่มีคุณสมบัติในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เพราะ ส่วนหนึ่งนั้นก็จะเป็นการให้ความช่วยเหลือ กลุ่มสตรีให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็จะเป็นการเสริมสร้างหรือว่าพัฒนาศักยภาพของสตรีในระดับพื้นที่อำเภอได้มากยิ่งขึ้น ครับผมในคณะอนุกรรมการ กลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้นอกจากจะมีหน้าที่ในเรื่องของการพิจารณาโครงการหรือว่ากลั่นกรองโครงการก่อนที่จะให้คณะอนุกรรมการระดับจังหวัดนั้นพิจารณาอนุมัติแล้ว ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการติดตาม หนี้หรือว่าติดตามในเรื่องของเงินที่ให้ทางกลุ่มสตรีนั้นได้กู้ยืมไปว่า จะสามารถที่จะชำระ ได้ตามกำหนดหรือไม่ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานโครงการที่เสนอผ่านคณะอนุกรรมการระดับอำเภอไปแล้วนั้นมีปัญหาอย่างไรบ้าง กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนั้นก็มีการให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในรูปแบบของเงินทุนหมุนเวียนแล้วก็เงินอุดหนุน โดยเฉพาะในเรื่องของเงินอุดหนุนนั้นนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ ให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาศักยภาพ เพราะถือว่าเป็นเงินทุนที่ให้เปล่ากับกลุ่มสตรีไปดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เกิดประโยชน์ หรือว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพของสตรีและกลุ่มสตรีในพื้นที่ ในเรื่องของการพัฒนากระบวนการขยายผล ในการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับพื้นที่นั้น โครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทางอำเภอลี้จะดำเนินการนั้นก็คือการจัดทำ Mobile Women Fund Advisor นั่นก็คือในเรื่องของการออกบูธแสดงผลงานแสดงกิจกรรมหรือว่าแสดงนิทรรศการของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ รวมทั้งการให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอด้วยครับนอกจากในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ส่งเสริม บทบาทของกองทุนพัฒนาสตรีแล้ว เราก็ยังได้จัดทำโครงการคือโครงการทำได้ให้รางวัล ซึ่งก็จะเป็นการ เรียกว่าเป็นแรงจูงใจในการให้รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ นอกจากจะเป็นการชื่นชมกับกลุ่มสตรีที่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดเวลาแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับกลุ่มสตรีอื่น ที่กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไป ใบประกาศเกียรติคุณดังกล่าวเนี่ยก็ยังสามารถใช้เป็นใบการันตีที่จะ ก่อหนี้หรือว่าที่จะขอรับเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในโครงการต่อๆไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการ กลั่นกรองและติดตามผลการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้ครับ
สวัสดีค่ะ สมหมายประทุมเทพค่ะ พัฒนาการอำเภอลี้ ในฐานะเลขานุการของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอลี้ ก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุนให้การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้ ให้เกิดประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนงานในการดำเนินงาน การบริหารงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ งบเงินทุนหมุนเวียน งบเงินอุดหนุน หรือแม้แต่งบบริหารนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสำนักงานนะคะ ที่ให้ข้อมูลบริการแก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ทั้งให้ความรู้นะคะ ให้ข้อมูลต่างๆนะคะ อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นทั้งเอกสารแบบฟอร์มต่างๆนะคะ ที่จะช่วยเหลือสนับสนุนให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังให้ข้อมูลนะคะ หรือว่าบริการแก่หัวหน้าคณะทำงานในส่วนของระดับตำบลนะคะ แล้วก็เรามีการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เข้าถึงข้อมูลที่เป็นปัจจุบันและเป็นประโยชน์กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการใดๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ สำนักงานเลขาเองนะคะ ของเราก็จะมีการจัดทำระบบข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่พัฒนากรหรือว่าทีมงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนเอง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเราจะนำข้อมูลอยู่ในระบบของ Google Drive นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถทำงานเรื่องของงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และให้ ข้อมูลประโยชน์แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวริศราชัยสมภารหนึ่งใน คณะ อนุกรรมการ กลั่นกรองและติดตาม การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอลี้ ได้เล็งเห็นความสำคัญ ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ส่งเสริมให้สตรีในพื้นที่ เขียนโครงการและ การสนับสนุนงบประมาณ ประเภทเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งเป็นกองทุนในการพัฒนา อาชีพ นอกจากนั้นยังให้ความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพสตรีในหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ โดยสนับสนุน สตรีให้เขียนโครงการขอรับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินอุดหนุน ได้แก่โครงการวันสตรีสากล โครงการ พัฒนาทักษะอาชีพแก่สตรี โครงการพัฒนาศักยภาพสตรี ด้านการบริหารจัดการกองทุนและความรู้ด้านกฎหมาย จากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้ สตรี ในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ เกิดความรักความสามัคคี รวมพลังสตรี ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน นอกจากนี้สตรียังได้รับความรู้ ที่สามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้